สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันพุธกลับมาพบกับแม่มดน้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเป็นการดูดวงโดยทั่วไป เป็นการดูดวงโดยรวมของคนที่เกิดในวันพุธ แม่มดน้อยนะคะจะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราจะต้องใช้เหตุและก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ เราจะเอาชีวิตของเราเนี่ยไปฝากไว้กับดวงทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะ แม่มดน้อยมักจะย้ำกับเพื่อนๆเสมอว่า อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เจ็ดดาบ หนึ่งดาบ Page of Wands แปดถ้วย หกถ้วย Queen of Cups The Devil Queen of Wands Retreat This could be the one Let's go of control issue ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ มันจะเป็นเดือนที่พิสูจน์ใจของคนที่เกิดในวันพุธเลยแหละว่า เราจะมีความอดทนมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ทำให้คนที่เกิดในวันพุธน่ะมีความรู้สึกยุ่งยากลำบากใจ จุกจิกใจ มันอาจจะมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเข้ามา ทำให้บางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยอาจจะล่าช้า ในเรื่องของการงานสิ่งที่คนที่เกิดในวันพุธจะต้องระมัดระวังอย่างมาก ก็คือเรื่องของศัตรูลับ ลักษณะของไพ่ The Devil เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยบ่งบอกถึงใครบางคนนะคะ ที่ทำอะไรลับหลังเรา ระวังการขโมยผลงานนะคะ การถูกแทงข้างหลัง มันมีลักษณะของไพ่เพจสวานมาด้วยลักษณะของเพจสวานหรือว่าเด็กถือไม้เท้าน่าจะบ่งบอกถึงข่าว แต่เมื่อมันตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่เดวิลเจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของข่าวไม่ดี ใครบางคนที่พยายามใส่ร้ายเรานะคะ ทำอะไรลับหลังเรา ไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะ แม่มดน้อยจะเรียกว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ จะเข้ามาในรูปแบบของศัตรูลับ ใครบางคนที่ทำอะไรลับหลังเรานะคะ คอยใส่ร้ายป้ายสีเรา เรื่องยุ่งยากลำบากใจแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ไปปลายเดือนนะคะ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายลง แล้วก็จบลงด้วยดี แต่ประมาณในช่วงต้นๆเดือนถึงกลางๆเดือนเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ ถ้ามีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้คนที่เกิดในวันพุธน่ะไปใส่บาตรก็ได้นะคะ หรือว่าไปวัดไปถวายสังฆทาน แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะทำให้ปัญหาต่างๆนะคะ มันก็จะทุเลาเบาบางลงได้ แม่มดน้อยนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆตื่นตระหนกตกใจกับคำทำนาย แต่อยากให้นะคะใช้คำทำนายของแม่มดน้อยเนี่ย เอาไว้นะคะเป็นการวางแผนในการดำเนินชีวิต แม่มดน้อยมักจะย้ำกับเพื่อนๆเสมอว่านะคะ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ ถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ การดูดวงนะคะ แม่มดน้อยพยายามจะทำคลิปให้เร็วนะคะ ก็คือออกคลิปค่อนข้างจะเร็ว เพื่อเพื่อนๆนะคะ จะได้มีโอกาสในการวางแผน แต่ถ้าใครนะคะ กำลังคิดที่จะหาหุ้นส่วนนะคะ แม่มดน้อยอยากจะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เมื่อไพ่ The Devil ขึ้นมาพร้อมกับไพ่เจ็ดดาบ ถ้าเราจะหาหุ้นส่วนหรือว่าใครสักคนนะคะ มาร่วมงานกันกับเรา ถ้าพยายามเลี่ยงได้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาอาจจะเว้นไว้สักเดือนหนึ่งนะ แม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ที่คิดที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะคะ ก็อยากให้ชะลอเอาไว้ให้พ้นเดือนมีนาไปก่อน ลักษณะของไพ่ The Devil ถ้าหมายถึงหุ้นส่วนน่ะ อาจจะหมายถึงใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเรานะคะ ใครสักคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากเข้าหาเรา แต่ลึกๆในใจแล้วคือเขาคิดไม่ดีกับเรา สิ่งนี้คนที่เกิดในวันพุธจะต้องระมัดระวังอย่างมาก คนที่เกิดในวันพุธนะคะ จะเป็นคนที่ใจดี ใจดีมากที่สุดในบรรดาคนทั้งเจ็ดวัน แต่ข้อด้อยของคนที่เกิดในวันพุธก็คือ มักจะเป็นคนที่เชื่อคนง่าย จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าใครมาเสนอธุรกิจนะคะ ที่ลงทุนน้อย แล้วได้กำไรเยอะๆ อันนี้จะต้องคิดดีๆนะคะว่า มันเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะเมื่อลักษณะของไพ่ The Devil กับเจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ย สองใบเนี่ยแม่มดน้อยจะเรียกมันว่าไพ่โจร ไพ่ขโมย เราก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนะคะ แล้วก็ใช้หลักของเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ ถ้าใครนะคะที่ไปสมัครงานเอาไว้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมน่ะ สิ่งที่เรารอคอยนะคะ มันอาจจะล่าช้าสักนิดหนึ่งนะ แต่ประมาณปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะ แม่มดน้อยมองว่านะคะ ถ้าใครไปสมัครงานเอาไว้น่ะ น่าจะมีข่าวดีมันมีลักษณะของไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะ หกถ้วยหมายถึงนะคะ งานเก่าๆนะคะ ที่เราเคยไปสมัครเอาไว้ หรือว่าอาจจะเป็นบริษัทเก่าๆที่เราเคยทำมานะคะ อาจจะมีโอกาสเรียกเรากลับไปทำใหม่นะคะ หรือว่านะคะ ถ้าใครคิดจะ เริ่มต้นนะคะ กิจการอะไรใหม่ๆนะคะ แม่มดน้อยบอกว่าถ้าจะแนะนำก็คือให้แนะนำให้ชะลอสักนิดหนึ่ง แต่ลักษณะของไพ่หกถ้วยขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะนะคะ นำงานเก่าๆนะคะที่เราคิดว่าจะทำในอดีตเราไม่ได้ทำเนี่ยเอาลองมาปัดฝุ่นก็ได้นะคะแล้วก็วางแผนพอพ้นเดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยพอพ้นเดือนมีนาไปก็ลองเอามาคิดทบทวนดูนะคะบางทีนะการเอาโปรเจกต์เก่าๆกลับเข้ามาทำเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะคนที่เกิดในวันพุธจะต้องระมัดระวังเรื่องโทสะเยอะๆนะคะการทะเลาะวิวาทอารมณ์ของเรานะมันค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายแล้วก็ร้อนร้อนมากถึงมากที่สุดนะคะอาจจะไปมีปัญหากับคนรอบข้างได้นะคะอาจจะมีใครบางคนที่มายั่วยุอารมณ์ของเรานะคะทำให้เรา เกิดอารมณ์หัวร้อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะแล้วก็จบลงได้ด้วยดีปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆเนี่ยไปปลายเดือนไปแล้วแม่มดน้อยมองว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะมันมีลักษณะของไพ่ Ace of Swords เข้ามาลักษณะของไพ่ Ace of Swords คือนะคะการใช้ความอดทนมุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคนะคะมันก็เป็นแค่บทพิสูจน์ใจนะคะของคนที่เกิดในวันพุธแล้วแม่มดน้อยก็มั่นใจว่าคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยก็สามารถนะคะจะผ่านพ้นมันไปได้ถ้าเกี่ยวกับข้องกับทางด้านเรื่องสุขภาพเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นกระทันหันเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของอาโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจทั้งหมดนะคะแล้วก็ช่องท้องนะคะ บางคนนะคะในช่วงเดือนมีนาคมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ งานกระทันหันนะคะแล้วก็อาจจะมีการย้ายที่อยู่กระทันหันในเรื่องของการเงินเมื่อไพ่ The Devil นะคะเจ็ดดาบแล้วก็ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นมาเนี่ยการเงินมันอาจจะค่อนข้างที่จะติดขัดต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้เยอะๆเลยนะคะถ้าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปออกหน้าแทนใครในเรื่องเงินเงินทองทองไม่จำเป็นจะต้องไปค้ำประกันให้ใครหรือว่าให้ใครหยิบยืมเงินจะดีมากๆเลยเพราะลักษณะของไพ่ The Devil เนี่ยหมายถึงใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราเขาอาจจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจในอนาคตก็ได้การช่วยเหลือคนนะคะคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆที่เกิดในวันพุธน่ะพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษการเดินทางนะคะควรจะใช้ ยวดยานพาหนะอย่างระมัดระวังนะคะมันอาจจะมีการล่าช้าของสิ่งที่เรารอคอยในเรื่องของการศึกษาก็เช่นกันนะคะมีความสำเร็จที่ดีนะคะแต่อาจจะต้องใช้ความอดทนเยอะๆเลยนะ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยกันแล้วกันนะคะคนที่เกิดในวันพุธที่มีครอบครัวแล้วน่ะจะต้องระมัดระวังนะคะการมีปัญหากับคู่ครองกระทันหันในช่วงเดือนมีนาคม มันอาจจะเกิดจากนะคะการใช้อารมณ์อีโก้ แล้วก็อคติคุยกัน มันมีลักษณะของไพ่นะคะ The Devil ขึ้นมา เจ็ดดาบขึ้นมา ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของความหึงหวง แล้วก็เรื่องของมือที่สาม บางคนนะคะที่มีปัญหานะคะกับคนรักมานานนะคะ แล้วเหมือนกับว่านะคะเราอยากจะหลุดออกจากพันธนาการเหล่านี้ มันก็ยังหลุดไม่ได้ และสั่งไพ่ The Devil เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ไพ่สามใบนี้บ่งบอกถึงสภาวะของคู่กรรมนะคะ มันขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Let go of control issue ด้วย ถ้าใครนะคะที่กำลังเผชิญอยู่นะคะกับปัญหาคู่กรรมเหมือนกับว่าเราเองไม่สามารถหลุดออกจากพันธนาการเหล่านี้ได้นะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราต้องอดทน อาจจะเป็นนะคะเรื่องของการมีบุตรด้วยกันนะคะ ถ้าเราอยากจะหลุดนะคะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะยังก่อนนะคะ มันมีลักษณะของไพ่ The Devil คือลักษณะของผู้หญิงผู้ชายมีโซ่ตรวนผูกติดกันอยู่นะคะ ก็อาจจะยังยังไม่หลุด ออกจากพันธนาการเหล่านี้ได้นะคะ มันมีลักษณะของไพ่แปดถ้วยแล้วก็ Retreat ขึ้นมาอาจจะมีการแยกแยกกันอยู่นะคะสำหรับบางคน แต่ถ้าใครนะคะที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของการแยกกันอยู่กับคู่ครองกับคนรักนะคะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอย่างมากก็คือเรื่องของการปะทะนะคะ รวมถึงการทำร้ายร่างกายกันด้วย สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดน้อยมองเห็นว่ามันเป็นพลังงานแบบสองอย่างนะ พลังงานอย่างแรกนะคะ คนที่เกิดในวันพุธบางคนอาจจะกำลังคบอยู่คนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู บางคนอาจจะกำลังคบอยู่กับราศีมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นราศีธาตุน้ำ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎพิจิกมีน ในช่วงเดือนมีนาคมมันจะเป็นเดือนพิสูจน์ใจนะคะ มันจะเป็นเดือนที่พิสูจน์ใจของคนที่เกิดในวันพุธ จะต้องมีความหนักแน่นมั่นคงในความสัมพันธ์มากๆ ลักษณะของไพ่ The Devil นะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด เมื่อมันเข้ามาพร้อมกันเนี่ย คนที่เกิดในวันพุธจะต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียงกับคนรักนะคะ อย่างกระทันหัน อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความหึงหวง ปัญหาเรื่องของมือที่สาม แต่คนที่เกิดในวันพุธน่ะ ถ้าใครคบซ้อนอยู่นะคะ จะต้องระมัดระวังความลับมันจะถูกเปิดเผยนะ อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากใจในความสัมพันธ์ได้ ส่วนพลังงานอย่างที่สองที่แม่มดน้อยมองเห็น คนที่เกิดในวันพุธนะคะ อาจจะ เหมือนกับเป็นเดือนที่พิสูจน์ใจจริงๆ มันอาจจะมีนะคะเรื่องราวเก่าๆของคนเก่าๆย้อนกลับมาในชีวิตเราอีก คนคนนั้นก็คืออดีตของ อดีตคนรักเก่าของเรานี่แหละ ที่จบความสัมพันธ์กันไปนานแล้วนะคะ ย้อนกลับมาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันอาจจะทำให้คนที่เกิดในวันพุธนะคะ มีความรู้สึกยุ่งยากลำบากใจ มีความรู้สึกนะคะหวั่นไหวในความสัมพันธ์ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ก็อาจจะต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์แล้วแหละ ซึ่งการย้อนกลับมาของเขาในครั้งนี้ ถ้าคนที่เกิดในวันพุธน่ะ ไม่หนักแน่นจริงๆนะคะ มันจะก่อให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้ มันจะเกิดเป็นปัญหารักสามเศร้าเราสามคน ปัญหานี้มันจะทำให้คนที่เกิดในวันพุธน่ะ ยุ่งยากลำบากใจ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าในความสัมพันธ์นะคะ คนที่เกิดในวันพุธอาจจะต้องเลือกนะว่านะคะเราจะเลือกใครระหว่างอดีตคนรักเก่ากับคนรักในปัจจุบันของเรา สำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนมีนาคมน่ะอาจจะมีโอกาสนะคะได้พบเจอคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู เป็นราศีมังกรได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นราศีธาตุน้ำก็ได้ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎพิจิกมีน เป็นชาวต่างชาติได้ไหม มันมีอิทธิพลของไพ่ The Devil นะคะ Page of Wands แล้วก็แปดถ้วยเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกัน เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ แต่ถ้าใครเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมแม่มดน้อยอยากให้คนที่เกิดในวันพุธน่ะ อาจจะต้องเช็คโปรไฟล์เขาให้ดีๆ ถ้าใครคุยอยู่กับชาวต่างชาติจะต้องดูให้ดีๆว่าเขาใช่สแกมเมอร์หรือเปล่า มันไม่มีลักษณะของไพ่เจ็ดดาบกับเจ้า The Devil ขึ้นมาเนี่ย แม่มดน้อยจะไม่ค่อยจะไว้ใจสักเท่าไหร่นะคะ เพราะลักษณะของไพ่สองใบเนี่ย มันหมายถึงใครบางคนที่เข้าเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งจากเรานะคะ ถ้านะคะเป็น ชาวต่างชาติก็อาจจะต้องเช็คโปรไฟล์เขาให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ใช่สแกมเมอร์นะเราก็ไปต่อได้เลยนะคะ คนที่เกิดในวันพุธบางคนนะอาจจะมีโอกาสได้รับข่าวคราวนะคะ ของอดีตคนรักเก่าของเราที่จากไปนานแล้วล่ะ อาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะ อาจจะมีการย้อนกลับมา เพื่อเป็นการ return เป็นการ reunion เพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นพลังงานนะคะ มันลักษณะของไพ่ The Devil กับเจ็ดดาบเนี่ยแม่มดน้อยอยากจะให้คนที่เกิดในวันพุธน่ะ ถ้าสามารถประวิงเวลาได้นะคะ ก็คืออาจจะประวิงเวลาในเรื่องของความรักไว้ซะก่อนนะคะ ก็อาจจะ ค่อยๆคุยกันไปก่อนนะคะ ศึกษาดูใจกันไปก่อน แต่ยังไม่อยากจะให้ตัดสินใจอะไรมากมายนะคะ มันมีลักษณะของไพ่ Retreat เข้ามา คนที่เกิดในวันพุธบางคนก็อาจจะใช้ช่วงเวลาในเดือนมีนาคมอ่ะ อาจจะอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ โฟกัสไว้ที่ตัวเองก่อนก็ได้ This could be the one จริงๆแล้วนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมน่ะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่นะ แต่นะคะมันมีพลังงานของอิทธิพลของข้าเจ้า The Devil กับเจ็ดดาบนี่แหละ แม่มดน้อยก็เลยอยากให้คนที่เกิดในวันพุธนะก็อาจจะศึกษาดูใจนะกันไปก่อน แต่ยังไม่อยากจะให้ตัดสินใจอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ ลักษณะของไพ่ The Devil แล้วก็เจ็ดดาบอาจจะหมายถึงนะคะ คนที่เขามีพันธะแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ มีแฟนแล้วอาจจะเข้ามาพัวพันกับเราก็ได้ แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้คนที่เกิดในวันพุธทุกๆคน มีความสุขมากๆในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อย รบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ